นางรำนะครับ10 นางนะครับ ซึ่งได้ จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ กับ แอดอิสระนะครับ มันก็ยิ่งมีความสุขใหญ่เลยนะครับ ที่ได้มีส่วนร่วมนะฮะแม้เราก็ไม่ได้ ร่ำรวยอะไรนะก็ขอให้มีส่วนร่วม ส่วนลุงพลป้าแตนก็ทำบุญต่อไป ใครจะพูดอะไร คนบาปเท่านั้นนะครับ ที่จะพูดว่านักบุญจากเงินคนอื่นน่ะคนบาป คนบาปเท่านั้นจะพูด ดังนั้นไม่ต้องซีเรียสอะไร ดังนั้นก็คน นักบุญจากทุนคนอื่นก็ทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นนาง นักร้องดังๆที่วิ่ง นะเพื่อ รับบริจาค หรือ เจ้าภาพ ไม่ว่าจะภาพป่ากฐินทั่วโลกทั่วประเทศไทย ก็เป็นคนชั่วที่มันพูดกัน ที่คนพวกนี้พูดกันว่า นักบุญ จากทุนคนอื่น เขากลับกลายเป็นว่าเป็นเครดิตทางสังคมต่างหาก ใครอยาก เอาเงินไปให้คนที่เราไม่รู้จัก หรือเอาเงินไปให้คนชั่ว เพื่อเอาไปทำบุญร่วมหน่อยครับ ไอ้พวกที่มันพูดเนี่ย หมาตัวไหนจะให้เงินมันไปทำบุญ ก็แค่นั้นแหละ วิธีคิด ให้มันสุดโต่งง่ายๆ ก็คือ มีแต่คนชั่วเท่านั้นครับ ที่ชาวบ้านเขาไม่ ร่วมทำบุญ เพราะว่าเขาคิดว่าเขาจะไม่ได้บุญ แต่นั้นคนดี ลุงพลพิสูจน์ได้หลายอย่างครับ พิสูจน์ว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นคนดีจริง พูดคำไหนคำนั้น พูดก่อนนี้คำพูดของเขามีคนเชื่อ คำพูดเขาก็พูดอย่างเดิมมา 3-4 ปี เวลาหนึ่งคำพูดของเขาไม่มีคนเชื่อเขา แต่วันหนึ่ง ทุกคนจะเชื่อว่าเขาพูดความจริงละ คนอีกกลุ่มหนึ่งเวลาหนึ่งสังคมหลงว่าเขาพูดความจริง แต่ตอนนี้เขาเริ่มอยู่ลำบาก พูดอะไรมาก็ไม่มีคนเชื่อ ถูกต้องไหมฮะ มีหลากหลายนะครับ เรามาคุยกันใน 09 เล่าข่าวนะครับ ทักทายกันก่อนเนาะสนุกแน่ครับ สนุกแน่นะฮะ แม้น FC ลุงพลจะไม่รู้จักอาจารย์อีกเลยหลายคนนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อาจารย์ก็จะอยู่ตรงนี้อยู่กับคนที่ ชื่นชอบอาจารย์มาเป็นกำลังใจอาจารย์ดีกว่า นะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้เห็นไม่ได้เลยก็ไม่เป็นไรนะครับนะ เราก็อยู่ของเราต่อไปนะครับ คุณกัญจนาครับ คุณวริศคุณบ่าวสกาครับ คุณยงทองสุขนะครับ คุณพันนิตา นะ FCTP คุณจรินทิพย์นะครับ คุณเอกพงศ์รอฟังอาจารย์ขอบคุณมากครับ คุณบาสกาวัฒน์ติดตาม เสือแป้ง <laughs> ผมจะพูดเรื่องนี้เหมือนกันนะ ผมจะพูดเรื่องนี้ครับมันเริ่มกลายสังคมปัจจุบันเริ่มมีอะไรแปลกๆนะ บางทีผมก็ว่าจะทำคลิปหนึ่งนะของเสือแป้ง นะครับ คุณแม่แจ๋วครับ FCTP ครับคุณไพรนะครับคุณไพ FCTP นะครับคุณจรินทิพย์นะบอกว่าติดด่านขอบคุณมากครับคุณอ้อสวรักษ์คุณออปโป้นะครับคุณสกลนะครับผมสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีนะครับคุณเอ็มเทคนะครับ อิมแท็กเนาะสวัสดีครับผมอิมแท็กโฟนนะครับผมนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้จะเป็นร้านใช่ไหมจะเป็นร้านขาย มือถือใช่ไหมครับ ก็ขอให้กิจการของท่านเจริญรุ่งเรืองเด้อนะครับคุณพัชราภากรครับผมนะสวัสดีครับ คุณรวิจิรัตน์ครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณโสพล FCTP สวัสดีครับผมนะฮะ คุณนางพุทธสภัยวัง อภัยวังอภัยวังเนาะสบายดีนะครับผม นะครับ ซึ่งมารออาจารย์ทุกวันเหมือนกันเนาะนะครับอีกท่านหนึ่งเนาะนะครับ คุณสุจัญญานะครับผมนะสวัสดีครับคุณมาลีนะครับคุณดุษฎีแม่ดุษฎีสปาชแนลสวัสดีครับผม คุณธงนางกลำนะครับสวัสดีครับ คุณแม่ดุษฎี วันที่10เจอกันเนอะนะครับคุณหนูแดงครับคุณแม่น้ำคุณวัฒนาคุณสุนทรนะฮะคุณหนูน้ำนะครับคุณรวิจิรัตน์บอกว่าคดีของเสียแป้งทำให้เราเห็นว่าประเทศของเรามีระบบแบบนี้อยู่ ลุงพลก็ถูกกระทำเหมือนกันใช่ครับมัน พอไปเห็นกรณีเสียแป้งเนี่ย แม่สังคมไทยไม่คิดถึง คดีลุงพลเนี่ยไม่ได้แล้วล่ะ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นครับ ผมเลยบอกว่าดีกับ คนดีกับคนเก่งเนี่ยเลือกคนดีไว้ก่อน การเรียน สูงเนี่ยไม่ได้การันตีว่าเขาเป็นคนดี ทุกระบบการศึกษาทุกระบบตำแหน่งในประเทศไทยคือมนุษย์ เข้าไปทำงาน ต่อให้มีขบวนการเลือก คนเข้าไปทำงานแบบไหนก็แล้วแต่แบบคุณธรรมหรือแบบอุปถัมภ์ก็แล้วแต่โดยมากคือแบบอุปถัมภ์ จัดซื้อจัดจ้างตำแหน่งสูงๆยิ่งต้องเสียเงินเยอะ แต่ประเทศไทยก็แก้ปัญหาไม่ได้ มันก็จะมีระบบ พูดว่ามาตามขั้นตอนแต่ขั้นตอนนั้นมันเป็นการขั้นตอนที่ผิดปกติ นะครับ กรณีเสียแป้ง คือเขาถูกกล่าวหาว่าทำอีกแบบหนึ่งแต่ว่า ทำไมทางการจึงอยาก จับตายเป็นวิธีหนึ่งคือจะปิด แล้วก็ปิดจ็อบ ลุงพลเนี่ย มีคนพูดว่าถ้าลุงพล ติดคุก ระหว่างผัดฟ้องฝากขังเนี่ยเขาคิดว่าลุงพลต้องตาย เพราะว่ามันจะเป็นการ แก้ปัญหาอย่างไม่ต้องคือโหดร้ายแก้ปัญหาไปอย่างโหดร้าย เพื่อปิดจ็อบไม่ให้มีความเดือดร้อนภายหลังของคนหลายคนคือให้ลุงพลตายในคุกมันเป็นไปได้ เพราะว่าฟังแล้วมันผิดปกติหลายจุดเหลือเกิน ดังนั้นเสี่ยแป้งเขาบอกว่าถ้าเขายังอยู่ในคุกอาจจะมีคนส่งสัญญาณถ้าเขาอยู่ในคุกเนี่ย เขาต้องตาย เราก็คิดว่าคนเราจะเก่งขนาดไหนถ้าแหกคุกคือ กลายเป็นว่าตอนนี้มีเรื่องคำว่า ยอมแหกคุกเพื่อมา ตั้งหลัก ทวงคืนยุติธรรมโอ้โหครับ เนี่ยจะสร้างหนังได้เรื่องหนึ่ง นะครับ ก็ แกก็มีพลังอย่างหนึ่งของแกเหมือนกันนะครับ แล้วไม่น่าเชื่อว่าถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย ต้องเปิดโปงแล้ว อันนี้เรายังไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะครับตอนนี้อัยการสูงสุดสั่งสอบเรื่องที่ เสี่ยแป้งบอกว่าอัยการคนหนึ่งอัยการบอยไม้เนี่ย มีพฤติกรรมที่ไม่น่าไว้ใจ ประมาณว่ามีคนขอร้อง คือคนทำผิดเหมือนกันหมด แต่ให้ติดคุกคนเดียว ดังนั้น แกก็เลยบอกว่ามันผิดปกติ นะครับก็เลยผิดปกตินะครับอันนี้คือ มันสมน้ำสมเนื้อกับคนที่ ถูกตามล่า สมน้ำสมเนื้อก็คือ มีบารมีอันนี้คือมีบารมีนะเสี่ยแป้งมีบารมีของเขา เขาสามารถชี้ได้ว่าใครที่ผิดปกติ ถ้าบารมีถ้าเสี่ยแป้งไม่มีบารมีในระดับหนึ่ง เขาพูดนี้ก็จบเลยครับ ไม่มีใครเชื่อแน่ถ้าลุงพลพูดอย่างนี้ไม่มีใครเชื่อแน่ แต่เสี่ยแป้งเขามี ต้นทุนทางสังคมแบบของเขาอยู่ มีคนรักอะไรเขามากมาย ดังนั้นเขากล้าฟันเขากล้าปะทะเลย ส่วนความจริงไม่รู้แต่คำพูดของเขาทำให้เกิดการเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงทั่วประเทศอีกแล้ว มีการอัยการสั่งสอบอัยการเรื่องนี้ทันที แม้อัยการคนนั้น จะพยายามใช้ ตำแหน่งในการ จะฟ้องจะนั่นจะนี่เอาเป็นว่าเรื่องนี้ต้องพิสูจน์กันยาวครับ เราก็เลยนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับลุงพลเรา แสดงว่าต่อไปนี้ไม่มีใครกลัวใครในตำแหน่งใดๆแล้วล่ะ ถ้าหมายความว่าเป็นไปตามที่เสี่ยแป้งว่าเนี่ย มันก็คือผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใครฮะ นี่ผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใครนะ ถ้าจะเรื่องยาเสพติด ทุกคนโดนแต่ ให้จัดการคนนี้คนเดียวแบบนี้ แสดงว่าคนอื่นก็มีเงินน่ะ แกก็เลยไม่ยอมดังนั้นเรื่องนี้มันจะเป็นปัญหาตัว ต่อขบวนการของเสี่ยแป้ง หมายความว่าเขารู้แล้วว่าใครมีอะไรบ้างที่ทำไม ไม่ผิดไม่ถูกดำเนินคดีแบบเขา ถ้าดำเนินคดีก็จะได้ต่อสู้ในชั้นศาล แต่อันนี้ก็คือคนกันเองที่ร่วมกันทำ หรือถ้าจะเข้าข่ายคือเข้าข่ายทั้งหมดแต่กลับถูกจับคนเดียวไปขังคุก อันนี้ก็กลัวความตายสิครับ ดังนั้นเป็นปัญหาระดับประเทศแล้วเพราะว่านายกก็ลงมารู้แล้ว ให้มอบตัวแต่เขาบอกว่าเงื่อนไขก็คือ ให้ตรวจสอบ อัยการคนนี้ก่อนและตำรวจ บางคนนะครับ โอ้นะถ้าเรื่องนี้มัน เหมือน ทุกคนมองว่าตอนนี้ประชาชนเริ่มลิงก์กับปัญหาสังคมมาแล้วว่า ทุกจุดมันเป็นปัญหาสังคมเรื่องแบบนี้ เรื่องก่อนที่จะถึงศาลย้ำอีกทีนะครับเรื่องนี้เราเคยพูดมาแล้วว่า มันมีคน เป็นทั้งจำเลยเป็นทั้งโจทก์นะครับที่เขาผิดหวังอย่างรุนแรงหมายความว่าเขาคิดว่า ศาลจะตัดสิน ตรงข้ามเป็นไปตามที่เขาคิด แต่เขาได้รับผลการตัดสินต่างไปแต่ทุกคนไม่ได้ติดใจการตัดสินจากศาลนะครับ แต่เขาติดใจ ขบวนการทำเอกสารหรือทำรายละเอียดของสำนวนก่อนจะไปถึงศาลเขาติดใจตรงนี้ นะครับ แล้วก็มันมีปัญหานี้มาเรื่อยๆอย่างคดีของลุงพลเนี่ยมันคือหนึ่งไม่มีประจักษ์พยาน เนี่ยกำลังต้องเจอกับ สังคมในเรื่องนี้ก็คือ ยายเก็บฟืน ยายเก็บฟืน คือเราก็ไม่อยากพูดอะไรให้มันลงลึกเยอะเพียงแต่ว่า ผมติดใจแค่ว่าคดีไม่มีประจักษ์พยาน ทำไม จึงฟ้องลุงพลได้ ผมติดใจตรงนี้ นะครับก็คือเรามีสิทธิ์ที่จะสงสัย มันมีอะไรเหรอ แต่แสดงว่ามีความเสี่ยงสูงตอนนี้เกิดการเสี่ยงสูงเลยนะครับเพราะว่า สังคมได้รับรู้แล้วจากเพจ ใหม่ชลวัน ผู้หลักผู้ใหญ่นัก กฎหมายทั้งหมด ได้มาเห็นแบบเราเห็นครับเพราะว่ามันมีคนกล้าบ้าบิ่นเอามาลงสู่สาธารณะถ้าจะบอกว่าจะเอาความผิด ในการนำหลักฐานนั้นมาปรากฏก็ต้องไปจัดการ เพจใหม่ชลวันมาจัดการประชาชนไม่ได้ มาจัดการประชาชนไม่ได้เพราะเขา อ่านในสาธารณะ อ่านในแพลตฟอร์มสาธารณะ ถูกต้องไหมน่าดังนะ ทุกอย่าง คุณบาสกาบอกว่าทุกอย่างแบบปลอมไม่ใช่ความจริงที่ติดตามในคดีลุง บาสกาพูดถูกครับตอนนี้สังคมกระแสสังคมเริ่มตีกลับในคดีของลุงพลอย่างรุนแรง ก็หนาวหนาวร้อนๆเลยครับ หนาวหนาวร้อนๆคืออะไรครับหนึ่งทำไมลุงพลถูกจับหนาวหนาวร้อนๆแล้ว สองทำไมลุงพลถูกฟ้อง หนาวหนาวร้อนๆแล้ว นะอ่ะมาสรุปของเรานะฮะ สวัสดีครับแอดเรืองฤทธิ์ครับนะครับคุณดังดาวนะครับแอดคุณบนทานะครับคุณป้าสม นะครับ คุณบูลลี่ครับ เดี๋ยวตอนนี้แม้แต่ผมก็ติดตามเพจท่านทนายนิทัศน์ท่านทนายนิทัศน์บอกว่า ท่านก็พูดกันไปว่าตอนนี้ ท่านเชื่อหรือไม่ว่า คนทั้งประเทศ จะเชื่อใจใครระหว่างตำรวจอัยการและโจร <laughs> นะครับทุกคนตอบว่าโอ้ไม่ไว้ใจตำรวจและอัยการแล้วครับ เอาแล้วครับงานนี้ชาวบ้านเอาใจช่วย จำเลยอีกแล้วครับชาวบ้านเอาใจช่วยจำเลยแล้วครับส่วนความผิดก็คือความผิดนะครับแต่ให้ตรงไปตรงมา ตรงไปตรงมา เสี่ยแป้งเขางงคือมันมีคนทำผิดแบบเขาเนี่ยที่ถูกว่ามองว่าทำผิดเนี่ย ถูกจับหมดเลย แต่ทำไมเขาติดใจว่าทำไมอัยการจึง ไม่สั่งฟ้องอ่ะ กลับเห็นไม่ฟ้องแต่ทำไมฟ้องเขาเขาติดใจตรงนี้ ครับ ก็ติดตามต่อไปนะครับเรามาดู เรื่องของเราครับ เวลามีมากพอที่ยายเก็บฟืนจะรู้แผนนี้ นะฮะ เป็นก็เป็นไปได้ ว่าเป็นไปได้ เอาเป็นว่าความเป็น ยายเก็บฟืนเนี่ยหนึ่ง ท่านไม่ได้เรียนท่านไม่ได้เรียนหนังสือ ท่านอ่านหนังสือไม่ได้เขียนหนังสือไม่ได้ ถูกทนายลุงพลขยี้จุดนี้ว่า ที่มี การประทับตาลายมือเนี่ยเพราะอะไรอ่ะ เพื่อให้คนที่มีวุฒิภาวะสูงเนี่ยเข้าใจแบบธรรมชาติว่า อ๋อเพราะเขาอ่านหนังสือไม่ออกเขาไม่ได้เรียนหนังสือ มันก็หมายความว่าอ้าวไม่ได้เรียนหนังสือจะรู้ เรื่องทั้งหมดได้ยังไง แล้วประทับตาได้ยังไงได้ถูกจุด ทำไมประทับตาถูกจุดแกก็บอกว่า เขาก็เพิ่งรู้ว่าเมื่อเจ้าหน้าที่จับหัวเมฆมือของเขาเนี่ยไปประทับตรงนั้นเขาจึงได้รู้ว่าการประทับลายมือจะต้องไปประทับตรงนั้นอ้าว งานเข้าแล้ว จะเอาความผิดแกยากเลยนะครับเพราะว่าแกไม่รู้หนังสือชาวบ้านจริงๆผมก็เลยคิดว่าคุณเลือกคนที่จะมาเป็น คนแบบนี้เนี่ย ทำไมไม่เลือกคนที่เขามีลายเซ็นอ่านหนังสือออก อ้าวทำไมคุณไม่ไปเลือกลูกเขาล่ะ มันจะได้ไม่มาจบจุดนี้ว่า ไปพาชาวบ้านมาให้ในเรื่องเหมือนจะบอกว่า ถ้าจะให้ชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่องขนาดนี้ ไปพูด ยืนยันว่าเห็นลุงพลอยู่ในศาลเนี่ย แล้วหลักฐานอื่นๆมันมีหลายหลักฐานใช่ไหมเขาต้องรวมกันหลักฐานตรงนี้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  ถ้ายายบอกว่าเห็นลุงพล ในชั้นศาลเห็นลุงพลจริงๆแล้วข้อมูลอื่น มันย้อนแย้งกับที่ยายบอกแล้วข้อมูลอื่นเนี่ยหลักฐานอื่นมันไม่ใช่ลุงพลล่ะ ทีนี้ก็ตัวใครตัวมันนะยายก็จะกลายเป็นคนโกหกในชั้นศาลแล้วใครรับผิดชอบครับ ยายติดคุกคนเดียวครับยายติดคุกครับ แล้วคนอื่นช่วยไหมเขาไม่ช่วยฮะนี่คือเขาปล่อย คนจนไปติดคุกอีกแล้วครับ พยานหลักฐานมันมีหลายหลักฐานนะครับ เพื่อจะเอามาชั่งน้ำหนักกันอันนี้บอกเห็นลุงพลแต่อย่างอื่น เด็กหายก่อน9 โมงเนี่ยมันก็ผิดละ ถูกต้องไหม ดังนั้นแกก็เลยน่าจะ คือโดยธรรมชาติชาวบ้านเนี่ยสมมติว่าอีหยังอีหยังอีลาเนี่ย บักลาบ่เบิงบ่เบิงแน่เนี่ยนี่ยาย มีคนมาบอกจังสันจังสี่พาไป บอกจังสันจังสี่ไปสอบถามจังสี่ สุด แล้วก็มันก็เอามือยายเนี่ยเป็นจังสันจังสี่มันคืออีหยังเรา หลานๆเอ้ยมันเป็นอีหยังบอกยายแน่ยายบ่ฮู้เรื่องเลยเนี่ยศาลให้ไปขึ้น เบิกความนี่ยายก็บ่ฮู้เรื่องมันคืออีหยัง นะครับแบบนี้ ขออภัยนะครับ สมมุติว่าเรื่องมันคอขาดบาดตายแล้วจะให้ชาวบ้านคนหนึ่งที่เก็บฟืนแล้วก็ไปให้การในชั้นศาลเพื่อจะบ่งบอกว่าเห็นคนหนึ่ง ยายคงถามไปถามมายายมื้อใดล่ะ มื้อใดล่ะที่ต้องไปขึ้นศาลเนี่ย เขาที่ถามว่ายายไปเห็นเขามื้อใด วันที่ 11 ใดล่ะ มาวันที่ 11 เห็นลุงพลเนี่ยไปย่างอยู่แถวนั้น แค่เห็นไปย่างซื่อๆ ได้ล่ะ บ่ได้เห็นอุ้มเด้อ เห็นไปย่างซื่อๆ บ่ได้เห็นอุ้มหยังเด้อ เห็นคนเดียวย่างซื่อ อ้าว ยาย วันที่ 11 เนี่ย ยายเฝ้าตาแม่นบ่ ยายเฝ้าตาอยู่ ยายสิไปอยู่บนภูเขาเฮ็ดจั่งใด ยายก็ เอ้า เออ อีหลี อีหลี เอ้า ซวยแล้ว ซวยแล้ว ผมเชื่อว่ามันมีเวลามากพอ ที่จะทำให้ยายเก็บฟืนเนี่ย ได้เข้าใจเรื่องทั้งหมด ทีนี้แต่ต้องไปตามหมายศาล เพื่อไปเป็นพยานให้ฝ่ายโจทก์ ก็คงจะมีการแอบสอบถาม เขามีลูกมีหลานเนี่ย เขาต้องแอบสอบถามทน